พบกับชุดห้องนอนขายดี Ellena เริ่มต้นด้วยเตียงขนาด หก ฟุต หัวเตียงลายหินอ่อนตัดด้วยขอบเงา ตกแต่งด้วยลายระแนง และมีกระจกตรงหัวเตียงด้วย ตู้เสื้อผ้าขนาด สอง เมตร หน้าบานลายหินอ่อนตัดด้วยขอบเงา และยังมีระบบปิด soft close อีกด้วย ด้านในเป็นราวสองระดับ มีลิ้นชักหนึ่งลิ้นชัก และยังมีช่องเก็บของด้วย มาที่โต๊ะแป้งนั่งขนาด หนึ่ง เมตร มีลิ้นชักหน้า top กระจก ตู้บานเปิดพร้อมชั้นวางของ สาม ชั้น มีระบบ soft close อีกด้วย และยังมีของแถมอีกนะ รับไปเลย สตูลนั่งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อซื้อชุดห้องนอน ELLENA
Wow.
พบกับชุดห้องนอน ราคาดี ได้ที่นี่ MEGA Furniture MARKET สาขารังสิตคลองสอง